ครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับวันนี้เรามาดู รถตู้น้อยๆคลาสสิกเล็กๆกันนะครับผมเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า วู่หลินนะครับผมเครื่อง 1,500 cc วางใหม่นะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 4K เกียร์ธรรมดา5 speed นะฮะ คันนี้จะบอกก่อนเลยว่าเป็นรถปลดประจำการมาจากรถ เคเบิลนะครับแล้วก็ ไม่ได้ใช้นะฮะเล่มหายด้วยนะครับ เราขายเป็น food truck หรือนำไปใช้ ตกแต่งร้านหรือจะไปทำร้านกาแฟร้านนมร้านอะไรก็ได้นะฮะเล็กๆขายเป็น body เปล่าไปนะครับ คือเจ้าของเดิมทำเล่มหายไปนะครับแล้วก็ไม่อยากจะตามหา แต่ผมก็เช็คในประวัติขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับรถยังอยู่ในประวัติขนส่งเรียบร้อยนะครับ ทะเบียนป้ายทะเบียนที่แปะเลยนะครับ แค่ไม่มีทะเบียนไว้ต่อภาษีแค่นั้นเอง รถไม่ได้รถขโมยมานะฮะ ก็ออกใบซื้อขายให้ได้นะครับตัวนี้ ขายกันในราคาแบบถูกๆเอาไปเลย 29,999 บาทเท่านั้น 29,999 บาทเท่านั้นเลย เครื่องดี ขับขี่ทางไกลสบายแอร์เย็นเจี๊ยบหน้าหลังเดี๋ยวมาดูภายในกัน สภาพสีโดยรวมก็โอเคดีนะครับผมไม่ได้ล้างเลยนะฮะนี่ ดูจากฝุ่น โอ้โหฝุ่นหนาแต่ กระจกเป็นกระจก สีม่วงนะฮะ สตาร์ทชึ่งเดียวติดแอร์เย็นด้วย นี่ครับเงียบๆเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ดู นี่แอร์มีแอร์ด้านหลังด้วย ด้านหน้าต้องไปเช็คพัดลมหน่อยพัดลมมันไม่แรงนะครับ รถใช้น้อยมากสภาพดีนะฮะ ตัว กันบังแดดยังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเปิดโล่งอย่างนี้นะครับ เปิดประตูได้5บานประตูหน้า2บานนะครับแล้วก็ซ้ายขวาเป็นสไลด์นะครับ2ฝั่ง ที่มันน่าใช้มันน่าขนของก็คือนี่นะครับตอนนี้รถเครื่องติดแล้วนะครับเครื่องค่อนข้างที่จะดูเดินเรียบเงียบ ปกติเลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์สาย5 speed นะครับ ระบบแอร์ใช้งานได้นะครับ ข้างหน้าเย็นนะครับ เย็นมากนะครับแต่ว่าพัดลมมันไม่แรงนะครับควรจะเช็คพัดลมดูหน่อย เก๊ะตรงนี้มันจะหลุดไปนะครับต้องหาที่แปะหน่อยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เครื่องค่อนข้างดูแลง่ายนะครับ เครื่องมันจะเป็นเครื่อง 4K นะครับ เครื่อง Toyota 4K 5 speed ครับดูแลง่ายครับ คันนี้เขาวางจากเชียงกงมาด้วยแล้วก็ผมโอเวอร์ฮอนไปใหม่อีกรอบหนึ่งครับมีบิลให้ ดูอยู่นะครับ ทำฝาไปรอบหนึ่งจกฝาจกวาล์ว ก็น่าใช้นะครับ น่าไว้ขับขายของตามตลาดนัดหรือ อยากจะเอาไว้ทำอะไรไว้แต่งบ้านเอาไว้นอนยังได้เลยนะครับราคา 30,000 บาทเท่านั้นเอง 29,900 บาท
นี่ครับโช้คท้ายใช้งาน
โช้คใช้งานได้ดีเด้งดึงดึงเลยครับ ประมาณนี้นะฮะ ล้อเดิมๆนะฮะ ยางยังใหม่ ประตูดิกิฟทุกบานนะครับ นี่ครับสีเดิมโรงงานนะครับบอกเลย service ง่ายครับไม่ยากเลยอย่างที่คิดเพราะว่าคันนี้เครื่อง Toyota มาแล้วด้วย ระบบไฟส่องสว่างใช้งานได้หมดทั้งคัน โอเควันนี้ก็รีวิวแบบสั้นๆนะครับผมพอดีที่วัด มีงานนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวดูไฟ นี่ สูงต่ำใช้งานได้แต่ใช้งานได้ซ้ายขวา อ้าวขวาใช้ได้ซ้ายใช้ได้พาหมากใช้งานได้นะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เอ้ยเดี๋ยวไปลองขี่กันด้วย ปิดประตูเลยกลับบ้านพอดีเลย เดี๋ยวเราผมลองนั่งไปในรถให้ดู โชว์แอร์ด้านหลังก่อน นี่ครับ
แอร์หลังเย็นเจี๊ยบ
ฟังเสียงพัดลมครับ แอร์หลังเย็นเจี๊ยบนะครับบอกเลย แอร์ด้านหน้ามันจะเบาครับ จะเบานิดนึง คือพัดลมมันไม่เย็นฮะต้องถอดไปล้างหรืออาจจะต้องเพิ่มพัดลมใหม่ เพิ่มอีกตัวนึงนะฮะ ระบบการขับขี่ก็เหมือนรถตู้ทั่วไปนะครับแต่ว่ามันจะคันเล็ก ซ้ายขวาไม่ดังไม่ออสไม่แอด ว้าว รถมาเยอะนะครับวันนี้มีงานที่วัดนะครับงานศพ ปู่เพื่อนผมเสียครับเดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำแล้วก็มา งานเขาหน่อยครับ มีฝาเก๊ะด้านหน้านี่เปิดได้ นี่ครับ แล้วก็ลิ้นชักตรงนี้ครับ ใส่เหรียญ ตัวนี้ ยังใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็มีที่ปิดด้วยนะครับ ที่จุดบุหรี่ ไฟยังออกใช้งานได้อยู่นะครับลองแล้ว เลขไมล์อยู่แค่ 34,000 กิโลเองนะครับแล้วก็ยัง เฮ้ยไม่น่าวิ่งนะ เลขไมล์ไม่ขึ้นเข็มไมล์ไม่ขึ้น
สายไหมไม่ขึ้น
เกจความร้อนใช้งานได้
เทน้ำมัน
เกจน้ำมันใช้งานได้ครับผม ไฟส่องสว่าง นี่ กระจก ด้านหลังก็มีนะครับ ประมาณนี้ ผมถ่ายแค่ลง YouTube นะครับ ไม่ได้ลงหน้าเฟซตัวเอง ให้ลูกค้า YouTube ไว้ใช้ไว้ไปขายของกันนะครับ รถอยู่จังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอโคกสำโรง จัดส่งได้ทั่วประเทศไทย ราคาขายแบบเล้าๆใจนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับเจ้ารถตู้น้อยต้องฟง ไม่ใช่ รถตู้น้อยวูหลิน
บุหรี่
เครื่อง toyota 1500cc ด้วยนะครับผม นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ วันนี้รถเยอะจริงๆนะครับ โอเค ไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม